ข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูกันที่ภารกิจของรองนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้มีการประชุมนะคะของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยวันนี้นะคะมีการประชุมเพื่อที่จะเตรียมแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งทางด้านของนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ก็มีการนำเสนอนะคะว่าให้หาดใหญ่กำหนดเป็นพื้นที่ปลอดภาษีค่ะ และก็สามารถเปิดสถานบริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยวันนี้นะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เดินทางเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่ากพต.ซึ่งเป็นการประชุมสัญจรครั้งแรกค่ะ โดยมีทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รวมถึงผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา และก็สตูล รวมไปถึงนะคะทางด้านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เข้าร่วมด้วย ซึ่งก่อนเข้าห้องประชุมนะคะทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ ก็ได้มีการพบปะกับกลุ่มมวลชนนะคะที่มาคอยให้การต้อนรับณบริเวณหน้าที่ประชุม รวมไปถึงการเยี่ยมชมนิทรรศการการขับเคลื่อนกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำ และการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน สำหรับการประชุมในวันนี้นะคะทางด้านของพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ได้มีการนำเสนอเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวในพื้นที่หาดใหญ่สงขลาระยะ 6 ปี ระหว่างปีพ.ศ. 2565 ถึง 2570 ตามมติของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งสอบต.ในฐานะหน่วยงานบูรณาการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอสะเดา และอำเภอหาดใหญ่ของจังหวัดสงขลา หลังจากได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ขณะที่ในที่ประชุมนะคะได้มีการนำเสนอแผนงานเร่งด่วน 3 แนวทางหลัก ที่นำร่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวหาดใหญ่สงขลาคือ 1. ฟื้นฟูและส่งเสริมการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมด้านการบริการ 2. ส่งเสริมการค้าและการลงทุนในพื้นที่ และ 3. ผลักดันเมืองหาดใหญ่ไปสู่เมืองอัจฉริยะหรือว่าสมาร์ทซิตี้เพื่อให้เกิดผลการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ขณะที่ทางด้านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ระบุค่ะว่าวันนี้ในที่ประชุมจะมีการนำเสนอผลงานที่สำคัญของสอบต.ค่ะ อาทิการรายงานความคืบหน้าของการเปิดท่าอากาศยานนะคะในอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ที่ได้เปิดให้บริการไปตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา รวมถึงโครงการผลักดันเยาวชนในด้านการอ่านทักษะภาษา ด้านการประมงการเดินเรือพาณิชย์ของจังหวัดปัตตานีที่ได้ดำเนินการมารวมไปถึงสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่ที่ซบเซามาจากการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งจะมีการเสนอกรอบนะคะให้กรรมการยุทธศาสตร์ได้รับทราบในที่ประชุมเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีรวมถึงการเปิดพื้นที่นะคะฟรีโซนให้กับผู้ประกอบการเป็นต้นไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงในเรื่องของการเพื่อทราบเรื่องที่เราได้ดำเนินการเรื่องที่ได้ติดตามนะครับเรื่องที่เสนอเพื่อโปรดพิจารณาใหม่ก็ยกตัวอย่างเช่นว่าในวันนี้นะครับเรื่องเพื่อทราบเนี่ยก็จะรายงานให้ทราบถึงเรื่องของสนามบินเบตงนะซึ่งก็เปิดทำการอย่างสมบูรณ์แล้วตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาเปิด โครงการในเรื่องของการผลักดันเรื่องของเยาวชนเรื่องการอ่านเรื่องของทักษะภาษานะครับก็จะได้นำเรียนให้ทราบเรื่องการนำเรือประมงออกนอกระบบของจังหวัดปัตตานีซึ่งก็เดินหน้ามาทำมา2 ปีแล้วเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาประมงพาณิชย์ยกตัวอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็จะมีกรอบ <coughs> ที่เสนอใหม่ พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนในอำเภอหาดใหญ่ได้ประชุมหารือกันว่าหาดใหญ่ซบเซามากๆจากสถานการณ์โรคระบาดเพราะฉะนั้นก็จะมีการทำแผนเสนอกรอบให้กรรมการยุทธศาสตร์รับทราบ เพราะว่ามติจากที่ประชุมนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีเพื่อรับทราบต่อไปทุกหน่วยก็จะเคลื่อนต่อได้เพราะการพัฒนาเมืองหาดใหญ่ก็ดีนะครับการพัฒนาด่านพรมแดนก็ดีก็จะเป็นข้อเสนอในที่ประชุมวันนี้ด้วยก็จะโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนี่ยกระทรวงเกษตรได้นำร่องเตรียมการมา2 ปีแล้ววันนี้เข้าที่ประชุมเพื่อให้อนุมัติกิจกรรมอันนี้ยกตัวอย่างนะครับของวันนี้ครับ
ขณะที่ทางด้านของพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะคะวันนี้ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นค่ะที่จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลายโดยระบุค่ะว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะพบว่าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะคะจากมาเลเซียและก็สิงคโปร์รวมไปถึงจะมีการนำเสนอแผนพื้นที่ปลอดภาษีนะคะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่และจะเสนอนะคะให้หาดใหญ่สามารถเปิดสถานบริการได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็กระตุ้นการใช้จ่ายขณะเดียวกันระบุค่ะว่าขณะนี้ทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะได้มีการเตรียมจัดกิจกรรมต่างๆค่ะเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะการวางกิจกรรมไว้ตลอด 4 เดือนใน 16 กิจกรรมหลังจากนี้นะคะซึ่งจะมีกิจกรรมในทุกๆสัปดาห์โดยบอกว่าได้มีการทำปฏิทินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความคึกคักกระตุ้นการใช้จ่ายในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะ
หลังจากโควิดแล้วนะครับตอนนี้พี่น้องนักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวไทยและชาวต่างชาติเริ่มเข้ามาเยอะนะครับวันนี้สิ่งประเด็นที่จะนำเสนอท่านประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีเรื่องแรกก็คือในเรื่องของ พื้นที่ปลอดภาษีในเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งเราได้มีโครงการไว้นานแล้วนะครับ เรื่องที่สองในเรื่องของสถานบริการ จัดโซนนิ่งสถานบริการ 24 ชั่วโมง แล้วก็นอกนั้นเป็นเรื่องอื่นๆเล็กๆน้อยๆโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว นอกจากนั้นในเรื่องของประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นตำรวจตม.ก็ดีนะครับท่องเที่ยว ต่างๆเนี่ยเราต้องประสาน ในความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะให้ความสะดวกกับนักท่องเที่ยวที่มาเนื่องจากว่าตอนนี้ระบบ Thailand Pass เนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเนื่องจากนักท่องเที่ยวเข้ามายังไม่ทราบรายละเอียดอาจจะเสียเวลาบางรายสมมติมา1คันรถบัส40 คนเนี่ยเสียเวลาประมาณ2 ชั่วโมง ในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องขอความร่วมมือจากทุกฝักทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นภาคนักธุรกิจภาคโรงแรม ในส่วนงานเกี่ยวข้องโดยเฉพาะส่วนราชการต่างๆตม.ตำรวจท่องเที่ยว นะครับและส่วนราชการต่างๆการให้ความสะดวกและความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญ
ขณะที่ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวภายหลังการประชุมร่วมกับคณะกรรมการภาคส่วนต่างๆนะคะรวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 5 จังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยทางด้านพลเอกประวิตรระบุค่ะว่าการประชุมในครั้งนี้นะคะเป็นการประชุมครั้งแรกของคณะกรรมการกพต.ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อให้ภาคส่วนต่างๆได้สะท้อนปัญหาและร่วมกันหาทางแก้ไขโดยขอให้ทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาตามกรอบแนวทางฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่ต้องเร่งดำเนินการตามที่มีการเสนอโดยเร็วโดยเฉพาะแผนเร่งด่วนทั้ง 3 เรื่องซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นะคะบางช่วงบางตอนที่ได้มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนหลังการประชุมร่วมนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
การท่องเที่ยวด้วยครับการท่องเที่ยวด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการท่องเที่ยวนี่เรามีการพัฒนาให้ดีขึ้นตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้ามาแล้วนี่นะนักท่องเที่ยวได้มาแล้วนะครับเรา กำลังพิจารณาดูว่าจะเมือง เป็นเมืองกีฬาเปล่านะครับจะมีการแข่งขันซีเกมในคราวหน้าจะมาเอากีฬาบางอย่างมาที่หาดใหญ่นะ มาที่สงขลานี่นะ ต้องมีการพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะว่ามีความสมบูรณ์ในการ จัดการแข่งขันกีฬาซีเกมไหมนะเราประสานงานกันอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะผมประชุม PGBC เพิ่งไปประชุมมาเนี่ยก็เรียบร้อยดีนะ มาเลเซียเขาให้ความสนับสนุนทุกเรื่องที่เราขอไป ที่เราประสานไปนะอ๋อก็ทำทุกเรื่องในทำทุกมิตินะก็เรากำลังพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการขนส่งการค้าการค้าขายทางด้านเศรษฐกิจสังคมทุกเรื่องนะครับเราก็ดำเนินการอยู่นะครับโดยทุกหน่วยงานได้ดำเนินการแล้ว ก็ดีไหมล่ะ <laughs> ก็มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็เราก็จะพยายามประชุมในพื้นที่ของ5จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับในการที่จะประชุมกพต.ในท้องที่เพื่อจะแก้ไขให้ประชาชนได้รับการพิจารณาได้รับการ ให้ประชาชนที่มันมีรายได้น้อย ให้เขาได้ดีขึ้นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้เป็นความต้องการของรัฐบาลที่จะต้องทำในทุกๆประเทศในทั้งทุกๆประเทศ ทุกๆพื้นที่เลยนะครับนะ เราก็พยายามทำอยู่แล้วนะครับทำมาหลายปีแล้วนะแต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีทำยังไม่หมดนะครับ